แต่ก็ดีแล้ว,ลวนะที่เธอปลอดภัยดีคุณรักงุงรู้พี่บุษจิม่าเองก็ด้วยครับยี่แล้วฉันเลยยะถ้าถ้าขากีก็ด้วยีจังที่เธอปลอดภัย ai, ภอ ่เจ็บเลยอะไรของเธอดที่ดีจังเลยนะอะไระะเหรอเฮ้ยอเออคุณไซโก้น้ำลายยืดไหลย้อยเป็นสายแล้วนะคะโอ้ยลงมาเถอะทำไมล่ะ เปิดประตูทีอยากให้พาฉันไปด้วยคนนะอ๋ะอย่างนี้แล้วเนี่ยแบบว่าไม่ได้ตั้งใจใช้เปล่าอะ่ะทุกทีเลยือทำซื่อบื้อเหรอเออผู้ชายโกะดูดีมากๆเลยครับคิดว่าฉันจะมีประโยชน์บ้างไหมล่ะนอกจากนี้การจะพาครอบครัวกลับมานั้นนะ่ะก็ต้องมีจำนวนคนพอที่จะไปพากลับมาได้นะใช่ไหม